ในช่วงที่แล้วการพิสูจน์โหราศาสตร์ไทยผ่านชีวิตของดีเจแมนล้วนเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเขาโดยตรง แต่จะมีคำทำนายใดอีกที่จะไขคำตอบในหัวใจของเขา
นับตั้งแต่วันที่1มีนาคม ปี 2566 ที่ผ่านมาดาวเสาร์โคจรยกย้ายจากเรือนอริเข้าเล็งชะตาตามกฎเกณฑ์ของโหราศาสตร์ดวงชะตามีข่าวเคราะห์โดนคดีความโดนใส่ร้ายมีเหตุอันเกี่ยวข้องกับคู่ครองคนรักอาจถูกจองจำถูกจับนู่นนี่นั่นโอ้เนี่ยน่ากลัวนะดวงน่ากลัวน่าตกใจนะมีเหตุเพศภัยจะถูกปองร้ายถูกกระทำแล้วไม่ได้โดนคนเดียวคู่คนรักคนเกี่ยวข้องโดนด้วยมีเหตุให้พลัดพรากจากคู่มีเหตุเพศภัยหนักหน่วงสาหัสสากรรจ์ที่สุดในรอบจักรของชะตาชีวิตฟันธง
โอ
แต่ผ่านไปแล้วจ้า
้
สู้ชีวิตเลยนะเพราะอะไรไหมพออายุ50ปีขึ้นไปนะ50ปีถึง58ปีวัยไปเสวยวัยในวัยพฤหัสบดีพฤหัสบดีเดิมเป็นมหาจักรแปลว่าสู้แล้วสำเร็จ พฤหัสบดีเป็นปฐมเกณฑ์สู้แล้วรุ่งเรืองคุณยังมีโอกาสหวังในสำเร็จรอคอยอยู่ในช่วงอายุ50ถึง58และที่สำคัญคุณเกิดราศีสิงห์ คนเกิดราศีสิงห์ทั่วฟ้าเมืองไทยแฟนรายการที่เกิดราศีสิงห์ที่เกิดราศีกุมคุณหนักทุกคนนับตั้งแต่1มีนาปี2566จนถึง19พฤษภาคม ปี68คือปีนี้คือณบัดนี้ ลากเลือด อย่าเลิกลาอย่าล้างสูญเสียพลัดพรากโดนคดีอุบัติเหตุโอ้โหมันหนักคุณโดนกันหมดอะเห็นไหมแขกรับเชิญคุณไม่ได้โดนอยู่คนเดียวมันโดนกันทั่วฟ้าเมืองไทยที่อยู่ในราศีสิงห์กับราศีกุมถ่ายไว้อย่างนี้แม่นหรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวว่ากัน
คำพยากรณ์เรื่องความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของชาวลัคนาราศีสิงห์และราศีกุม
โห สุดๆเขาไม่รู้จริงๆน้องยืนยันด้วยเกียรติของน้องเลย
แม่นหมดเลย ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่มันก็เป็นไปตามนั้นจริงๆมันก็ลากเลือดจริงๆ
ยอดนะ โอ้เฮ้ยดาวมันเห็นเลยนะพี่
สิ่งที่ใช่ใช่
ตอนนั้นคือปี66เลยใช่ไหมเหตุการณ์นั้นน่ะ
ใช่ใช่พี่เข้าไปวันที่9พฤษภา
ปี66
ถูกต้อง ก็คือเข้าไปใช่แล้วก็ออกมาเนี่ยเพิ่งได้ออกมาวันที่26ธันวา
ดาวเป๊ะมากอ่ะ อืม
ปีที่แล้ว
ค่ะ
นี่พี่เพิ่งออกมาประมาณ5เดือนเองมั้ง
อืม
ซึ่งมันหนักจริงๆหนักจริงๆแล้วก็อย่างที่อาจารย์บอกอะ
ค่ะ
สู้ไปต่อเพราะว่าตอนเนี้ย เราก็ พูดความจริง ในหลายบริบทมันก็เริ่มมีคนเห็นอะไรหลายๆอย่างอาจจะต้องแต่ก็ไม่ได้กลัวเพราะว่าในเมื่อจะต้องสู้แล้ว
ค่ะ แต่อาจารย์เขาบอกว่ามีห้วงเวลาค่ะพี่เข้ามาแล้วเดี๋ยวก็จะออกไปแต่สิ่งหนึ่งที่ฟังแล้วพวกเราทุกคนคุณผู้ชมไม่เห็นทีมงานหลังกล้องทุกคนแบบว้าวไปพร้อมกันคือดวงของพี่แมนเนี่ยแม้กระทั่งดวงคู่ครอง
อืม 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 อืม
ก็ต้องพลัดพรากจองจำด้วย
ถูกต้อง ดูดิดูดิ
โอ้โห
แม่นไหมล่ะ มันแรงจริงๆนะที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นแบบแม่นนะ
ค่ะ คือตอนนั้นเราก็ไม่คิดว่าดวงคู่ครองเราก็จะเกี่ยวข้องไปด้วยใช่ไหมคะ
ไม่เคยคิดเราไม่เคยคิดเพราะวันที่ประกันหรืออะไรก็แบบทุ่มเงินไปให้ที่ภรรยาหมดแล้วตัวเราก็คือแบบ
ไม่เอาอะไรเลย
ไม่เอาเลยไม่เอาแบบประกันแบบรู้สึกว่าเราให้เงินหมดแต่แม่เป็นคนไปหามาแม่ยังร้องไห้เลยว่าแบบ ทำไมไม่เก็บไว้ให้ตัวเองบ้างบอกไม่ได้เขาต้องไปเลี้ยงลูกคือเรายอมคนเดียวอย่าทำอะไรครอบครัวคิดอย่างนั้นนะ
ค่ะ
ตอนนั้นแต่ว่ามันก็ ไม่ได้
ค่ะ
กลายเป็นว่ามันต้องพลัดพรากหมดจริงๆ
แต่มันก็ผ่านพ้นมาแล้ว
ใช่มันจบแล้ว แต่ว่ามาเถอะ
มาเถอะ
มาเถอะ
มาขนาดนี้แล้วไม่มีอะไรต้องกลัวแล้ว
ไม่มีอะไรแล้ว ไม่เคยกลัวคนอย่างพวกด้วย
เอาแล้วก็ดวงเราสิงโตเจ้าป่าซะอย่างตอนนี้พี่แมนน่าจะอยากเจออาจารย์แล้วนะ
<laughs> ครับ อยากครับอยากครับ
ไปเลยมะ
ไป
ไปค่ะไปเราลุกเลย
ไป
เชิญค่ะ
คลื่นลมที่เคยซัดชีวิตให้เซและพายุลูกใหญ่ที่เจอกำลังสงบลงโลกใบใหม่ของเขากำลังกลับมาสดใสอีกครั้งขอให้มีความหวังและพร้อมสู้ต่อในทุกๆเส้นทางที่เลือกนะครับ และช่วงหน้าถึงเวลาแล้วที่ปรัชนีจะเผชิญหน้ากับอาจารย์ลักษณ์บุคคลที่จะไขคำตอบในโชคชะตาและส่งต่อพลังความหวังให้เขากลับมาสู้อีกครั้ง
ปี 2569 70 แมนจะประสบความสำเร็จมากเรื่องหนึ่ง มีมากแล้วก็จะมีเงินมากขึ้นเรื่อยๆดวงชะตาจะดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
โดดเด่นชัดเจนตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปและรุ่งโรจน์สุดในปี 2569 70 ฟันธง
ตอนนี้ผมอยู่กับอาจารย์ลักษณ์กราบสวัสดีครับอาจารย์ครับโหไม่ได้เจอกันตั้งนานแสนนานเลยนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ 20 ปี
20 ปีวันนี้รู้สึกดีใจมากๆเลยคือเรื่องโหราศาสตร์เนี่ยต้องบอกเลยนะครับอาจารย์นี่คือตัวจริงเลยเบอร์หนึ่งเลยว่าไป
ครับ ขอบคุณครับ
คราวนี้สิ่งที่เราอยากจะรู้ก็คือวันนี้อาจารย์ครับเดี๋ยวนี้มีคนเขาสะสมอย่างผมสะสมปลาคาร์ฟอาจารย์มีของสะสมไหมครับ
ผมสะสมอาร์ตทอย
อาร์ตทอยอย่าบอกนะว่าเนี่ยคือของที่อาจารย์ลักษณ์สะสมด้วย
อันนี้อาร์ตทอยเป็นโลกยุคใหม่มันเป็นศิลปะร่วมสมัยเป็นไทยประยุกต์ไม่ได้เก่าซะเลยทีเดียวแล้วก็ไม่ได้ใหม่ล้ำจนขาดการเข้าถึง เพราะนั้นทีมงานที่คิดทำเรื่องนี้เนี่ยรังสรรค์งานที่ร่วมสมัยคงไว้ซึ่งศิลปะวัฒนธรรมประติมากรรมงดงามที่สุดของไทย
แต่ละสีมีความหมายอะไรยังไงบ้างครับ
มันอยู่ในพระไตรปิฎกเลยว่าถ้าเป็นพญานาคตระกูลวิรูปักโขสีทอง ตระกูลเอลาปถาสีเขียวตระกูลฉัพยาปุตตะสีลุงตระกูลกันหาโคตะสีดำเพราะฉะนั้น ประธานสีทองก็สำเร็จรุ่งโรจน์สำเร็จทุกประการ
ครับ ความหมายคือตรงเนี้ยสำเร็จทุกประการแล้วองค์สีเขียวอะครับ
สีเขียวนี่เอลาปถะนะเทวีโชค
เทวีโชคคือ
ผู้หญิงปรารถนาที่จะเป็นใหญ่ผู้หญิงที่เป็นนักปกครองหรือผู้ชายที่ปรารถนาที่จะให้ผู้หญิงรักเอ็นดูมีเสน่ห์ต่อสตรี จึงเป็นที่มาของคำว่าเทวีโชคในตำแหน่งดาวที่มาใส่ที่ฐานแล้วที่สำคัญสีเขียวเนี่ยนะมันยังมีความลับอีกอย่างหนึ่ง เขียวเหนียวทรัพย์นี่
เหนียวเข้ามาเรื่อยๆเลย
มีแล้วมีทรัพย์วางไว้ในกิจการห้างร้านบ้านเรือนทรัพย์เงินทองไหลมาเทมา
โอเคตัวสีขาวที่มีรุ้งนี่แหละครับ
องค์ฉัพพยาปุตตะพญานาคสีลุงเราใส่ตำแหน่งราชาโชคเอาไว้แล้วราชาโชคแปลว่าราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจมีสมบัติดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง
คราวนี้สุดท้ายก็คือสีดำตัวนี้
กันหาโคตมะ
ครับ
เอาตำแหน่งมหาจักรของดาวใส่ไว้ที่ฐานเห็นไหมครับคือมหาจักรแปลว่าอะไรวะมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุบันฟันฉงเฉง ช่างผาดโผนนักหนาหน้ายังเกงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจแปลว่าสู้แล้วชนะต้องสู้จึงจะชนะ
คอลเลกชันนี้ต้องมีครบทุกสีอ่ะ
ต้องมี
ต้องมีทุกสี
ใช่และที่สำคัญไอ้เม็ดลูกนิมิตพญานาคนะ
นะฮะ ครับ
ชนวนมวลสารที่เกิดจากพยัญศักดิ์สิทธิ์ในโบราณเรียกว่ายัน108หน้า 14ยันที่ครูบาอาจารย์จารตะกรุดโบราณที่หลอมเป็นร้อยๆดอก
ครับ
เอามาหลอมรวมกัน
ครับ
พิธีหล่อพระที่มีคำเขียนอธิษฐานเป็นหมื่นๆคำอธิษฐาน
ครับ
ทุกพิธีหรือกระทองคำที่หลอมหล่อรวมในองค์พระเทพที่ผมสร้างมาทั้งชีวิตเนี่ยผมเป็นคนรวบรวมไว้ด้วยศรัทธาเพื่อระลึก เป็นเวลา 25 ปี ผมอยากให้มวลสารนั้นเนี่ยมาหลอมเป็นลูกนิมิตนาคราชเพราะฉะนั้นลูกนิมิตเนี่ยใครบูชาหนึ่งองค์จะได้อีกหนึ่งลูก
องค์ โอ้เหรอมีสองเหรอ
อ่ะ อันนี้เอาไว้ที่มือท่านอีกอันหนึ่งมาเลี่ยมแขวนคอสิหรือจะมาทำเป็นกำไลได้หมดเลย
จริงๆแล้วอาร์ตทอยเหล่านี้นอกจากจะสวยน่ารักคุณภาพสูงแบบนี้มีชนวนมวลสารที่เรียกได้ว่าสะสมกันมานานแสนนานแล้วยังมีการ์ดแบบนี้ซึ่งการ์ดแบบนี้เนี่ยนะครับข้างหลังนี่จะมีคาถาแล้วก็พกไว้หลังเคสมือถือได้เลยฝีมือใครออกแบบคนไทยป่ะฮะ
คนไทยครับแต่ผลิตในต่างประเทศ
อ้าว
และเป็นโรงงานที่ผลิต อาร์ตทอยระดับ universal
เลย
นะคุณรีบดูนะ
ครับ
กล่องในเป็นไงสวยไหม
สวย
สะท้อนแสงสีเงินเห็นไหม
ครับ
กล่องใน กล่องรวบรวมชุดเป็นเซตกล่อง box set เป็นไง
สวยตั้งโชว์ได้เหมือนกันกล่องก็สวยนะฮะ
เป็นไง
art toy สุดพิเศษแบบนี้ ราคาเพียงแค่ตัวละ 899 บาท หรือแบบ box set 4 ตัว เพียงชุดละ 2,999 บาท ประหยัดไปถึง 597 บาท ค่าจัดส่ง 1 ตัว 60 บาท และ box set 4 ตัว 1 กล่อง ราคาเพียง 90 บาท สั่งเลยที่ Line @abc24 หรือโทร 087 672 1444 หรือจะสแกน QR Code บนหน้าจอนี้ก็ได้นะครับ ย้ำอีกครั้ง ราคาเพียงแค่ตัวละ 899 บาท หรือแบบ box set 4 ตัว เพียงชุดละ 2,999 บาท ค่าจัดส่ง 1 ตัว 60 บาท และ box set 4 ตัว 1 กล่อง ราคาเพียง 90 บาท สั่งเลยที่ Line @abc24 หรือโทร 087 672 1444
รีบสั่งกันเลยนะครับบอกให้หมดแล้วหมดเลยนะครับของดีน่าสะสมแบบนี้เป็นปรากฏการณ์ใหม่เพราะฉะนั้นรีบ add ไลน์เลยนะครับ at sign ตามด้วย ABC24 หรือว่าโทรมาที่หมายเลข 0876721444 อย่าพลาดโอกาสดีๆแบบนี้สะสมไว้เพราะคุณอาจจะโชคดีและได้ตัว Secret ไปด้วย